ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ Love Tarot นะคะ random วันนี้เราจะไปให้ไพ่สองความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้แบบชัดๆอย่างละเอียด จริงๆแล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอให้คุณนึกถึงนะคะคนนั้น คนที่คุณมาถามถึง คนที่คุณอยากรู้เรื่องราวของเขา เพื่อพลังงานจะได้เชื่อมโยงในการเปิดไพ่ ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณเพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ไพ่สามารถด้วยทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณคลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะ ไปดูพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง Six of Wands พลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้ คุณกำลังจะได้รับข่าวดี คุณกำลังจะได้รับชัยชนะ victory ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอน คือไพ่หกไม้เท้าสำรับเนี้ย คุณจะได้แต่งงานอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีกับคนที่คุณรักคนที่คุณเฝ้ารอคอย และผู้คนมากมายจะมาร่วมแสดงความยินดีปรีดากับพวกคุณทั้งคู่อีกด้วย ความสุขสมหวังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เราไปดูซิว่าเส้นทางความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาที่ผ่านมาหรือในตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง The Tower ความสัมพันธ์นี้น่าจะจบกันเดินหันหลังจากกันไปแยกทางกันไปคนละทิศละทางไฟฟ้าฟาดลงมากลางต้นไม้ใหญ่เนี่ยแสดงว่าพวกคุณสองคนน่าจะมีเรื่องราวมีประเด็นมีปัญหาแบบปุบปับกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเตรียมใจในความสัมพันธ์นี้ด้วยซ้ำ Ten of Pentacles บางคนเป็นครอบครัวแต่งงานกันแล้วแล้วเนี่ย มันขึ้นมาแบบเนี้ย หรือไม่พวกคุณกำลังมีแผนที่จะแต่งงานสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกัน แต่มันเกิดปัญหา Tower กันไปก่อน Knight of Pentacles คุณน่าจะไปผ่านเส้นทางประสบการณ์ชีวิตมาเพื่อเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากอดีตที่ผ่านมาอย่างแน่นอนในตอนนี้คุณได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น คุณจะมีความสุขสมหวัง บางคนไปแอบรักแอบชอบคนมีเจ้าของ มันทำให้คุณจบกันแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเตรียมใจด้วยซ้ำ ไม่ว่ายังไงแล้ว คุณกำลังจะก้าวสู่เส้นทางแห่งคู่แท้คู่ชีวิต เพราะคุณมีคู่ครองตัวจริงของคุณอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณผ่านสถานการณ์อะไรมาในตอนนี้ก็ตาม สิ่งที่ดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณจะมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน ไม่ต้องห่วงไปเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อเป็นบททดสอบมาเพื่อเป็นบทเรียนให้คุณได้เรียนรู้ นี่ไง The Lover คนนี้เขาคือคู่ครองตัวจริงของคุณ เขาคือคู่ที่ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมา มีด้ายแดงผูกติดห่วงผูกพันธนาการเชื่อมโยงจิตเชื่อมโยงกันเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ยังไงแล้วพวกคุณก็จะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขแน่นอน Seven of Pentacles สิ่งที่คุณทำเอาไว้เป็นอย่างดีมากๆ มันกำลังจะส่งผลคืนกลับหาคุณ ยังไงแล้วมันคุ้มค่ากับการรอคอยของคุณ Strength แต่เหนื่อยกายเหนื่อยใจทั้งคู่แหละ พวกคุณสองคนเป็นคู่รักที่ทรหดใช้ความอดทนสูงมากๆในความสัมพันธ์นี้ และมีความแตกต่างกันอีกต่างหาก บางคนต่างภาษาต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนต่างวัฒนธรรม ต่างสายงานความมั่นคงในอาชีพการเงิน หรือไม่รากฐานความครอบครัวที่ไม่เหมือนกัน คือมันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่พวกคุณทั้งคู่แตกต่างกันอย่างแน่นอน และยังชอบเอาชนะกันต่างฝ่ายเนี่ยต่างไม่ยอมแพ้กันง่ายๆไฟกันอยู่แบบเนี้ย เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของพวกคุณ เพื่อให้พวกคุณสองคนหันหน้าคุยกันใช้เหตุใช้ผลปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อกันและกันปรับจูนเข้าหากันและกันนั้นแหละนะ แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมีความรักที่มั่นคงเข้มแข็งแข็งแกร่งหนักแน่นต่อกันมากๆเลยทีเดียว ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณเจอสถานการณ์เรื่องราวบททดสอบอะไรกันมาก็ตามที่ทำให้พวกคุณ Tower กันไปก็ตามยังไงแล้ว คู่นี้ตัดกันไม่ขาดอย่างแน่นอนเพราะจริงๆแล้วคุณคือเนื้อคู่ของเขาในชาติภพนี้ และเขาก็คือคู่ครองตัวจริงของคุณเช่นกันนั่นแหละนะขอความรู้สึกของคุณด้วยนะในตอนนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Six of Chalice คุณเสียใจผิดหวังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้คุณผิดหวังเสียใจในตัวคนคนนี้เป็นอย่างมาก แต่คุณก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนั่นแหละ ว่าทำไมเลิกรักเลิกคิดถึงเขาไม่ได้สักที ยิ่งพยายามตัดพยายามลืม ก็กลับตอกย้ำกลับทำให้เราบอกให้เราว่ารอคอยคนคนนี้นะ ยังไงแล้ว เดี๋ยวเขาก็กลับมาหาเรา เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาอยู่เคียงข้างเรานั่นแหละ เพราะพวกคุณสองคนเป็นพลังงานเนื้อคู่กันมันเชื่อมกันเอาไว้อย่างเหนียวแน่น พวกคุณมีความรู้สึกผูกพันลึกซึ้งกันอย่างมากมาย ยังไงแล้วพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันแน่นอน ความสัมพันธ์นี้มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นแน่ๆ Eight of Pentacles ในช่วงเวลานี้คุณก็กลับมาโฟกัสที่หน้าที่การงานตั้งอกตั้งใจทำงานสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ถ้าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ เมื่อถึงเวลาที่ใช่เขาก็จะกลับมาหาคุณนั่นแหละนะ คุณก็คิดแบบนี้นั่นแหละ คุณต้องการให้เขาแสดงความรู้สึกให้คุณได้รับรู้ว่าเขายังต้องการยังรัก คุณยังมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขาอยู่นั่นเอง ช่วยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้รับรู้หน่อยได้ไหมว่าเขายังต้องการยังปรารถนาในตัวคุณอยู่ คุณอยากให้เขากลับมา take action ในความสัมพันธ์นี้ไง Nine of Chalice ไพ่ใบนี้มันเป็นการกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบ มีแต่ความสุขสนุกสนานร่าเริงเบิกบานใจไปด้วยกัน โอ้ สี่ไม้เท้าขึ้นมาน่ะ คุณอยากแต่งงานสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันกับคนคนนี้แหละ คนคนนี้เขาคือคนที่ใช่ของคุณ คนที่คุณรอคอยอย่างมีความหวังที่พวกคุณจะได้กลับมาร่วมมือร่วมใจร่วมกันสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันนั่นเอง หรือไม่พวกคุณก็แต่งงานเป็นครอบครัวกันแล้วนะเนี่ย แต่มันมีเหตุจำเป็นทำให้พวกคุณ power กันไปยุติความสัมพันธ์กันไป ไม่ว่ายังไงแล้วพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกัน เพราะพวกคุณเป็นพลังงานเนื้อคู่คู่แท้ของกันและกันอีกด้วย ช่วงเวลาเนี้ยพวกคุณน่าจะมีสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันโดนแช่แข็งไม่สามารถที่จะจัดการแก้ไขอะไรได้ ความสัมพันธ์รักของพวกคุณทั้งคู่เนี่ยน่าจะมีความจำเป็นที่ให้พวกคุณแยกจากกันชั่วคราว คุณก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่พวกคุณไม่ได้ติดต่อพูดคุย ไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกันเนี่ยให้คุณกลับมารักตัวเอง คุณกลับมาพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ให้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นในทุกๆด้านเลยนะไม่ว่ายังไงแล้วคนคนนี้เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างครองคู่กับคุณอย่างมีความสุขแน่นอน ธิดาขอความรู้สึกของเขาด้วยนะในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ ให้กระเด็นออกมาเลยเขารักคุณ รักคุณมากมาย รักคุณที่สุดในตอนนี้คิดถึงคุณมากๆ พวกคุณน่าจะมีความที่ไม่เข้าใจกัน พวกคุณน่าจะชอบเอาชนะกัน ไม่ยอมแพ้กันง่ายๆเนี่ย ไปกันอยู่อย่างเงี้ย หรือไม่ความสัมพันธ์เนี้ยมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา หรือมีคนอื่นเข้ามาเพิ่ม เข้ามาวุ่นวายไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ของพวกคุณก็ตาม คนคนนี้เขาก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะ เขาจะกลับมามีความพยายามมุ่งมั่นสู้เพื่อที่จะมีคุณให้ได้ เขาเจ็บปวดเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆ เขายังไม่สามารถที่จะลืมเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้พวกคุณเลิกลาแยกทางกันได้เลย จบกันแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนี้ได้เลย ในช่วงเวลานี้คนคนนี้เขาสำนึกผิดกับคุณมากๆเลยนะ มือกุมหน้าผากเลยแหละ เขาไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเลย ณเวลาเนี้ยพวกคุณสองคนน่าจะอยู่ห่างไกลกันจริงๆนั่นแหละได้แต่มองดาวคิดถึงกันและกันคิดถึงความทรงจำที่ดีที่มีต่อกัน The Emperor เขาเป็นคนมีอีโก้นิ่งเงียบง้อคนไม่เป็นไม่ชอบแสดงความรู้สึกให้คุณได้รับรู้ไงแต่บอกได้เลยรักคุณมากมายรักคุณที่สุดรักคุณแค่คนเดียว คุณคือคนที่เขาจะกลับมาแต่งงานสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันเลยแหละนะ ในตอนนี้เขาอยากปกป้องดูแลคุ้มครองคุณที่สุดเลยเขาเป็นห่วงคุณมากๆ มันออกมาเยอะที่ได้ไม่เอานะคะ เพราะ คุณก็ยังเป็นคนที่เขาปรารถนาคนที่เขาจินตนาการวาดฝันอนาคตกับคุณเพียงคนเดียวคุณคือคนที่ใช่ของเขาแล้วแหละในตอนนี้เขารักคุณมีความจริงใจกับคุณมากๆจากที่ไม่เคยยอมคุณ ชอบเอาชนะคุณเขาจะกลับมายอมคุณได้แค่คนเดียวเพราะคุณคือคนที่เขารักที่สุดคนที่เขาจะอยู่เคียงข้างครองคู่กันอย่างมีความสุขนั้นเอง นี่เลยนะทั้งหมดนี้คือไพ่ส่องความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อคุณในตอนนี้แบบชัดๆอย่างละเอียดเลยนะเพราะพวกคุณเป็นคู่ที่ถูกกำหนดมาเพื่อกันและกันถูกด้ายแดงผูกติดกันเอาไว้อย่างเหนียวแน่นยังไงแล้วพวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันมีแต่ความสุขความมั่นคงในชีวิตคู่ของพวกคุณแล้วแหละนะเราจะไปถามไพ่กันดูชัดๆสิว่าแล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อจากนี้คะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ ธิดาขอชัดๆเลยนะ เขาชัดเจนต่อความรู้สึกของเขามากๆแล้วว่าเขาจะกลับมาจริงจังจริงใจในความสัมพันธ์นี้กับคุณเขาตัดสินใจเลือกคุณแล้วเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะมีคุณให้ได้ Four of Swords คือความสัมพันธ์เนี้ยเขาชัดเจนต่อความต้องการของเขาแล้วแหละแต่มันก็ยังทำอะไรไม่ได้ไงได้แต่นิ่งเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยรอให้สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันปิดกั้นพวกคุณเอาไว้ในตอนเนี้ยให้มันสงบลงให้มันจบสิ้นลง เดทความสัมพันธ์ที่พวกคุณจบกันไปแล้วแหละมันจะได้กลับมาเรียนรู้เริ่มต้นกันอีกครั้ง ต่อจากนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของพวกคุณแน่นอน โอ้ กลับมาคืนดีกันครั้งนี้จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์อย่างไวมากๆพวกคุณจะได้กลับมาสานต่อความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแต่งงานสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันเลยแหละนะสี่ไม้เท้าขึ้นมาเลย ใช่แล้วแหละถูกต้องแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น The High Priestess จากความสัมพันธ์ที่ไม่มีความชัดเจน มีความคลุมเครือ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความลับ หรือบางคนเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไปดึงคนอื่นเข้ามาเพิ่ม มีรักเราสองสามคนในความสัมพันธ์ ยังไงแล้วเขาชัดเจนต่อห้วงหัวใจแล้วแหละเขาจะตัดสินใจเลือกคุณ เขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดเจนเกิดขึ้นกับคุณ นี่ไง ขึ้นมาอีกแล้ว Queen of Cups อ่ะ เขารักคุณมากมาย รักคุณที่สุด มีความปรารถนา มีความต้องการคุณเหลือเกิน คนคนนี้พวกคุณน่าจะอยู่ห่างไกลกัน มีระยะทางเข้ามาปิดกั้น มือถือลูกโลกต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนได้เลยนะ เขาคือคนที่คุณปรารถนา คนที่คุณเฝ้ารอคอยอย่างมีความหวังที่พวกคุณจะได้กลับมาพบมาเจอกันแน่นอน เขาก็รอคอยนะวันเวลาที่จะกลับมาหาคุณ ที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณนั่นเอง พอเป้าหมายในชีวิตของพวกคุณตรงกัน ทุกคุณมีความคิดความคิดถึงความปรารถนาที่จะกลับมาสร้างครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันนั่นเอง เขาจะกลับมาขอโทษขอโอกาสคุณแล้วแหละนะ คุณจะได้ให้อภัยให้โอกาสคนคนนี้อีกครั้ง Queen of Wands อ่ะ คนคนนี้มีความปรารถนา มีความต้องการคุณเหลือเกิน จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะแสดงออกในความสัมพันธ์ให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมากมาย เขาจะมีแค่คุณเพียงคนเดียว เขาตัดสินใจชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณแล้วแหละนะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาดูแลปกป้องคุ้มครองคุณให้ดีที่สุด เขาอยากอยู่เคียงข้างคุณนั่นเอง เขาจะเข้ามาทำสิ่งที่ดีๆเพื่อคุณ Victory และชัยชนะเป็นของคุณ Six of Wands ทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์เนี่ยที่เป็นอุปสรรคปัญหา มันกำลังจะจบสิ้นลง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา ต่อจากนี้เส้นทางความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะมีความสุขความสมหวังเกิดขึ้น นี่แหละนะ ความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อคุณ เขากำลังหาทางหาวิธีที่จะกลับมาขอโอกาส เขาจะกลับมาพิชิตใจคุณ เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้อย่างแน่นอน เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณเขาจะกลับมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคุณอย่างมีความสุขไม่จากคุณไปไหนนั่นเอง เพราะพวกคุณสองคนเป็นพลังงานคู่แท้ของกันและกัน เราจะไปถามไพ่คุณดูสิชัดสิว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ Action Speak Loudly การกระทำสำคัญกว่าคำพูด เขาจะกลับมาแสดงออกให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณมากมายเขาจะมีแค่คุณคนเดียว เขามีความรู้สึกจริงจังมั่นคงกับคุณมากๆ เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่เคียงข้างคุณให้ได้นั่นเอง เขาจะกลับมา take action ในความสัมพันธ์นี้แล้วแหละนะ New Love กลับมาครั้งนี้เป็นคนใหม่เป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนรักที่ดีที่สุดของคุณแน่นอน หรือไม่คุณจบกับพลังงานที่ไม่ใช่พลังงานคู่แท้ของคุณยังไงแล้วคุณจะเจอรักครั้งใหม่คนคนนี้เขาเป็นคู่ครองตัวจริงของคุณในชาติภพนี้อีกด้วย คุณกำลังจะได้รับความสุขสมหวังในเส้นทางชีวิตคู่ของคุณแล้วแหละนะ Ask for help คุณสามารถอธิษฐานร้องขอขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณได้เลยนะท่านคอยช่วยเหลือชี้นำทางคุ้มครองคุณอยู่แล้ว หรือไม่สิ่งที่คุณอธิษฐานร้องขอขอพรอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงคุณกำลังจะได้รับพรอันประเสริฐนั้นแล้วแหละ คุณเป็นลูกรักศักดิ์สิทธิ์คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้นำทางอยู่เสมอ ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะ คนคนนี้เขาจะกลับมาพัฒนาขับเคลื่อนความสัมพันธ์จากที่มันมีความนิ่งเงียบไม่มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะพิชิตใจคุณนั่นแหละนะเขาไม่เกรงกลัวตัวอุปสรรคปัญหาอะไรด้วยเขาจะกลับมามอบสิ่งที่ดีๆเพื่อคุณ จอยต่อจากนี้เส้นทางรักของคุณสองคนจะมีแต่ความสุขสนุกสนานร่าเริงเบิกบานใจอยู่เคียงข้างกันจะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน Empowerment ว่าที่ผ่านมาคุณผ่านประสบการณ์อะไรในชีวิตของคุณที่มีความยากลำบากผิดหวังเสียใจ ให้คุณใช้ปัญญาญาณที่ดีมีสติใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์แล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิตมากๆหรือไม่บางคนมาเพื่อพัฒนามีการตื่นรู้ยกระดับจิตใจจิตวิญญาณของตัวเองให้สูง ความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วแหละไม่ต้องห่วงนะให้คุณก้าวต่อไปมีความมุ่งมั่นพยายามทำมันต่อไป ยังไงแล้วคุณจะได้รับความสุขความสมหวังประสบผลสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน คนคนนี้บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบมีการเลิกราหย่าร้างตั้งแต่เด็กมันทำให้เขามีความขาดไง เขาจึงต้องการความรักจากผู้อื่นอยู่เสมอคนคนนี้ถ้าเขามีครอบครัวแต่งงานมีลูกเขาจะไม่ยอมให้ลูกเขาเป็นเหมือนเขาแน่นอนคือถ้าเขามั่นใจเลือกใครเป็นคู่ชีวิตแล้วเขาจะแต่งงานสร้างอนาคตครอบครัวให้มีแต่ความสุขความอบอุ่นความสมบูรณ์แบบอยู่เคียงข้างครองคู่กันพ่อแม่ลูกไม่จากกันไปไหนแน่นอน Mending พวกคุณจะได้กลับมาเยียวยาจิตใจของกันและกันพวกคุณจะได้กลับมาซ่อมแซมความรู้สึกความสัมพันธ์เนี้ย ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของพวกคุณแน่นอน Retreat เป็นเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่พวกคุณจำเป็นต้องมีสถานการณ์แยกจากกันชั่วคราว ยังไงแล้วคนคนนี้เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ กลับมาแต่งงาน ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในแบบที่พวกคุณต้องการนั่นแหละ Worth Waiting for มันคุ้มค่ากับการรอคอยของคุณแน่นอน ยังไงแล้วพวกคุณหันหลังจากกันไป พวกคุณก็จะได้กลับมาคืนดีกัน พวกคุณก็ได้กลับมาสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกัน คนคนนี้เขาคือคู่ชีวิตของคุณนั่นแหละ Express your love คุณแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนต่อความรู้สึกความต้องการความปรารถนาของตัวเองได้เลย ถ้าเรามีความต้องการเขารักเขาแล้วก็บอกรักคิดถึงเขา และมันจะทำให้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ มันเป็นไปในทางที่ดีขึ้น และคนคนนี้แหละเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะกลับมาแสดงออกทางความรักให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณมากไหม คุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขาจะกลับมาแต่งงาน อยู่เคียงข้างครองคู่กันอย่างมีความสุขนั่นเอง ขอบคุณนะคะ สุขสว่างในความรัก มีความสุขในชีวิต สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ